รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คำว่ารักที่เคยมองว่าแสนงดงามกลับต้องกลายเป็นความเจ็บช้ำด้วยน้ำมือคนที่ไม่คิดฝัน ไม่มีคนที่ดีแสนดี ไม่มีคนที่เคยให้ความผูกพันมีเพียงแค่ฉัน กับชีวิตว่างเปล่า
วันที่ฉัน ทรมานทุกๆนาทีเธออยู่กับชีวิตที่ดีชีวิตฉันมีแต่คำว่าเหงา ค่อยๆรวมเป็นความแค้นใจ ค่อยๆกลายเป็นไฟลุกลามแผดเผาอยู่ในใจฉัน ไม่มีวันหายไป
จะนานเพียงไหน แค่จะตามเธอไป เหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำดูเธอปวดร้าว
ชีวิตพังทลาย
ให้เธอซาบซึ้ง ที่วันหนึ่งเคยทำร้ายใคร ให้รู้ว่าสุดท้ายจะไม่มีใครไม่ใช่กรรม
เธอทำลายกันด้วยสิ่งไหน
จะทำลายเธอด้วยสิ่งนั้น
ให้เจ็บเท่ากันเธอจำเอา
เธอจำเอาไว้ จะ นานเพียงไหน แค่จะตามเธอไป เหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำดูเธอปวดร้าวชีวิตพังทลาย
ให้เธอซาบซึ้งที่วันหนึ่งเคยทำร้ายใคร ให้รู้ว่าสุดท้ายจะไม่มีใครไม่ใช่กรรม
ฉันหนีไปที่ไหน สุดท้ายแล้วกรรมต้องตามทัน
ข่าวดีถึงแฟนๆเงาเสน่หานะคะ ดูละครเสร็จแล้วก็มาร่วมกันตอบคำถามชิงรางวัลลุ้นไปเกาหลีกันค่ะ ใครที่อยากไปเกาหลีติดตามกันให้ดีห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
เชิญร่วมสนุกตอบคำถามจากละครเงาเสน่หา เพียงตอบคำถามว่า นิสาทำอาชีพอะไร พิมพ์ 1 ไกด์พิมพ์ 2 ครู ส่ง SMS คำตอบมาที่ 4747888 ลุ้นรับตั๋วเครื่องบิน พร้อมแพ็กเกจทัวร์ประเทศเกาหลีใต้กับนักแสดงนำจำนวน 4 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นิวทรีเอสเซ้นส์ เพียง 590 บาท สั่งซื้อโทร 0954406664
ผมชอบคุณ ที่คุณเป็นแบบนี้
ถ้าพ่ออยู่กับเราตอนนี้ก็คงดีสินะครับ
ขออนุญาตคุณลุง คบหากันนิสาครับ
คุณพงษ์ ทุกอย่างเลยเหรอคะ ทุกอย่างค่ะ
แต่ผมไม่เห็นด้วยกับไอเดียของคุณนะ กรุณาอ้างอิงความคิดและนโยบายของผมด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Royal Airlines ค่ะ
ครับผม
ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงไม่เชื่อแม่
นี่ยายวิว ทำเซอร์ไพรส์พ่อแบบเนี้ยคิดว่าพ่อจะตกใจเหรอ
คุณพ่อ เซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้ รู้แค่ว่าท่านประธานใหญ่ถึงกับมารอหนูถึงหน้าตึกเลยนะคะ
นี่ ยายวิวนี่ ตอนเด็กยอกย้อนยังไงนะโตเป็นสาวแล้วไม่เปลี่ยนนะเราเนี่ย
คิดถึงคุณพ่อนะคะคิดถึงมากๆ
นี่ พ่อก็คิดถึงหนู แล้วนี่นึกยังไงเนี่ยไม่กลับบ้านก่อนอยู่ๆก็มาโผล่ที่บริษัทเนี่ย
ก็วิวอยากมาช่วยคุณพ่อดูแลธุรกิจหมื่นล้านของเราไงคะ ถ้าวิวไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยคุณพ่อล่ะคะ
มองหาใคร แม่เนี่ยเขาคอยอยู่ที่บ้านเขาเตรียมจัดงานต้อนรับหนูรู้ไหมว่าอยากได้นู่นยายนี่สั่ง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 จนคนวิ่งพล่านไปหมดเลย
ค่ะ
เข้าไปข้างในดีกว่านะ เดี๋ยวพ่อจะให้ดูว่าพ่อเตรียมอะไรไว้ให้หนูบ้าง
ได้ค่ะ
นะ
ค่ะ
ท่านครับ มีสายด่วนจากท่านรัฐมนตรีคมนาคม เรื่องเส้นทางภายในประเทศที่เราจะเปิดในภูเก็ตครับ
วิว
คุณพ่อคะงานสำคัญกว่าค่ะ เดี๋ยววิวไปรอคุณพ่อที่ Royal Eye แล้วกันนะคะ
ได้ลูก พ่อมานะลูกนะ
ค่ะ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับลิฟต์ VIP ขึ้นไม่ได้นะครับ เชิญทางโน้นดีกว่านะครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ จะลิฟต์ตัวไหนก็ไม่สำคัญหรอกเพราะมันพาเราไปจุดหมายมันเหมือนกัน
ขอโทษครับ
แต่มันเป็นกฎของที่นี่ไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่ใช่กฎครับมันเป็นแค่ธรรมเนียมปฏิบัติเท่านั้นเอง
คุณนี่กล้านะ กล้าฝ่าธรรมเนียมได้ Royal Airlines โชคดีนะคะที่มีผู้นำอย่างคุณ
ผมเป็นแค่ผู้ตามเท่านั้นแหละครับ เชิญครับ เชิญลิฟต์ตัวนี้ก็ได้นะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
เชิญนะครับผมขอร้อง
ขอบคุณนะคะ
ไปชั้นไหนครับ
21ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมช่วยถือดีกว่าไหม ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณล่ะครับไปชั้นไหนครับ
Royal Eye ค่ะ
ลิฟต์นี่มันก็เหมือนเครื่องบินนะ มีหน้าที่พาผู้โดยสารไปส่งถึงจุดหมายเหมือนกัน เราจะดูแลคุณอย่างอบอุ่นดังสมาชิกในครอบครัว อย่าลืมสโลแกนของเราสิ
ครับ ขอโทษครับ
ชั้น21แล้วครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
เป็น spy ของสายการบินไหนหรือเปล่าครับ
ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะ
จาก Royal Eye เราสามารถมองเห็นทุกอย่างของ Royal Airlines แต่ผมไม่คุ้นหน้าคุณ ก็ต้องคิดว่าคุณเป็น spy ไว้ก่อนสิครับ
ฉันไม่ใช่ spy จากไหนหรอกค่ะ ฉันวิริยา
วิริยา วิริยาถกลเกียรติดำรง อ๋อ <laughs> ผมนี่ปล่อยไก่ไปตัวเริ่มเลยนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ผมพงศธรครับ
พงศธรสุประชาติ
คุณรู้จักผม
ใครก็ตามที่บินกับ Royal Airlines ก็จะต้องรู้จักคุณสิคะ แมกกาซีนบนเครื่องทุกเล่มมีแต่เรื่องคุณทั้งนั้น
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ถ้าคุณรู้จักผมขนาดนี้แล้วผมคงต้องหาโอกาสรีบทำความรู้จักคุณให้มากขึ้นกว่านี้แล้วมั้งครับ
ก็มาปาร์ตี้คืนนี้สิคะ
ปาร์ตี้เหรอครับ
ค่ะ คือเป็นปาร์ตี้ต้อนรับกลับบ้าน คุณแม่เขาจัดไว้ให้ อยากให้ทุกคนรู้ว่าลูกสาวคนเดียวของเขานั้นกลับมาแล้ว ยังไงก็นึกซะว่ามาเป็นเกียรติให้ท่านแล้วกันนะคะ มาให้ได้นะคะ ถ้าต้องการรู้จักกัน
ลูกสาวท่านประธานเนี่ยจะเข้ามาทำงานที่นี่
อืมเหรอใครอ่ะ
ชื่อวิริยา
นี่นิศาคนรักของผมครับ
นิวทรีเอเซนส์เพียง 590 บาท สั่งซื้อโทร 0954406664
นานเพียงไหน แค้นจะตามเธอไป เหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำ